สวัสดีครับอาจารย์หมอยาแล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบดูทุ่งทุกท่านครับผมจักริดจากเพจดูทุ่งสมุนไพรเพิ่มขนาดท่านชายนะครับ วันนี้ หลังจากฝนตกปล่อยๆมาบ้างวันสองวันนะครับท่ามกลางอากาศร้อนๆก็จะพามาดู ดู่ทุ่งนะครับ ซึ่งเขากำลัง ติดดอกแล้วก็ให้เมล็ดนะครับ อันนี้ก็คือดอกของดูทุ่งนะครับพอดีผมมาตอนเย็นนะครับ ดอกเขาก็เลยไม่ได้บานนะครับ เขาก็เป็นดอกเต็มเลยครับ ลักษณะการอยู่ของเขานะครับเป็นแบบนี้ครับ ถ้าเรามาเดินหานะครับเรามองไปในป่า ตรงไหนที่มันมีสี เหลืองๆแบบนี้แสดงว่าเขาติดดอกเป็นเมล็ดแก่แล้วนะครับ พร้อมที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ ลักษณะเมล็ดดูทุ่งนะครับเป็นแบบนี้ครับ เขาจะมีปีกอยู่สองปีกคู่กันนะครับนี่ สำหรับเวลาฝนลมมาเขาจะหลุดปุ๊บ วันนี้หนูเดินจนเหนื่อยเขาก็จะโบยบินปลิวไปนะครับ ไปตกที่ไหนเขาก็จะเกิดเป็นต้นที่นั่นนะครับเมล็ดดูทุ่ง วันนี้ก็ จะมาพูดถึงสรรพคุณของเมล็ดดูทุ่งนะครับ ที่เขาอยู่ตามธรรมชาติที่เรามาเก็บเอาเนี่ยอย่างแรกก็คือเอาไปเพาะพันธุ์นะครับ จะได้ต้นดูทุ่ง ซึ่งเป็นต้นสมุนไพร ที่มีสรรพคุณดีนะครับ เกี่ยวกับเลือดลมช่วยกระตุ้นกำหนัดช่วยเพิ่มขนาดท่านชายนะครับ พวกเนี้ยสรรพคุณหลักๆที่จะกลิดทำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเมล็ดที่ยังไม่แก่นะครับ ครับนี่ สรรพคุณพวกเนี้ยมีอยู่ในต้นดูทุ่งทุกต้นนะครับ โดยเราเอาหัวเข้ามาใช้นะครับ หัวเขาก็จะอยู่ใต้ดิน ลักษณะต้นเขาก็จะขึ้นมานะครับ ถ้าอยู่ตามหินลูกรังหินแห่ไปเนี่ยขุดยากนะครับจะกิดไม่ค่อยขุดนะครับปักโคกแบบนี้จะกิดจะมาเอาแต่เมล็ดนะครับ ทีนี้มาพูดถึงสรรพคุณของเขานะครับ ก็คือ เราเอาเมล็ดของเขานะครับนี่สำหรับท่านที่ ไม่ถ่ายนะครับ ไม่ถ่ายไม่อึไม่ขี้นะครับ พวกขี้เต็มท้องท้อง ผูกหนักๆนะครับ กินอะไรก็ไม่ถ่ายนะครับ เอาเมล็ดแค่หนึ่งเมล็ดนะครับนี่ ทุบเปลือกแข็งๆข้างนอกออก อุ้ยเด่นไปแล้วนะครับ ทุบเปลือกข้างนอกออก ทุบเปลือกข้างนอกออกแล้วก็ เมื่อกี้เขาเด่นไปนะครับ ก็มาตามหาใหม่ ได้มาหนึ่งเม็ดนะครับ ก็คือเราทุบเปลือกนะครับนี่ ทุบเปลือกข้างนอกนี่ออกนะแล้วเราก็กินเนื้อข้างในนะครับ กินก็พยายามกิน ก่อนอาหารสัก5 นาทีหรือว่ากินหลังอาหารนะครับ ก็คือยังไงก็ได้ให้กินตอนที่ ท้องเรามีอาหารอยู่นะครับ มันจะช่วยให้เรารู้สึกว่า ปวดท้องอยากถ่ายนะครับ ปวดท้องโกกากโกกากเหมือนเป็นยาระบายที่ถือว่าแรง ถ้าคนที่ธาตุอ่อนๆ ถ้าคนธาตุอ่อนไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ส่วนใหญ่ก็ธาตุแข็งๆไม่ค่อยถ่ายก็กินแค่เม็ดเดียวนะครับ วันละเม็ดก็พออย่ากินเยอะนะครับ บางคนนะครับ ผลเสียกินแล้วบางคนก็จะรู้สึกว่าปวดท้องนะครับ เหมือนปวดปวดมวนๆเหมือนจะอ้วก นะครับ แต่ก็ไม่ได้มีผลเสียอะไรนะครับ ถ้าเรารู้สึกว่ามันปวดปวดมวนๆเราก็กินน้ำเยอะๆนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะถ่าย การถ่ายก็จะถ่ายบ่อยหน่อยนะครับ แต่ว่าขับออกดีนะครับนี่สีดำปีเลยนะครับ บางคนไม่เคยถ่ายเลยถ่ายออกมาดำปื้อเลย นะครับ พอถ่ายออกเราก็จะเบาเนื้อเบาตัวนะครับ ทีนี้ในการกินถ้าเรารู้สึกว่ามัน กระอักกระอ่วนนะครับ เราก็กินข้าวตามไปนะครับ หรือว่ากินน้ำบ่อยๆนะครับ ทั้งวันเลยนะครับ มันจะถ่ายดี พอเราถ่ายออกมา เรากินข้าวตามไป ก็คือเราถ่ายไป 2-3 ครั้งเนี่ย เราอยากให้มันหยุดถ่ายแล้วก็กินข้าวกินน้ำตามนะครับ มันก็จะหยุด ทีนี้เราก็ จะรู้สึกสบายตัวขึ้นนะครับ หลังจากถ่ายไปแล้วหมดฤทธิ์ของเขาแล้วเนี่ย เราจะเบาเนื้อเบาตัวนะครับ บางคนปวดแข้งปวดขาเนี่ยหายดีขึ้นนะครับ อันนี้คือสรรพคุณของเมล็ดดู่ทุ่งนะครับ อันนี้ก็พูดตาม ที่จักรกฤษพอจะรู้นะครับ ก็มาเล่าสู่ฟัง ทั้งหมดที่เห็นนะครับคือต้นดู่ทุ่งนะครับ เขาจะเป็นพืชอัศจรรย์หน่อยนะครับ เขามีหัวอยู่ใต้ดินนะครับ เวลาที่ต้นอื่นแล้งๆนะเขาจะไม่แล้งนะครับ ต้นอื่นตายแต่เขา จะเกิดนะครับ เพราะว่าเขามีหัวอยู่แล้วนะครับ พอสมมติว่าไฟไหม้มานะ ตรงนี้ก็จะดำปึ๊ดเลยนะครับ อีกไม่นานเขาก็จะแตกขึ้นมาอีกนะครับ เป็นหน่อใหม่ ได้ใช้ประโยชน์ คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ